สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ เจ้าตัว Tailwind นะครับ หรือพวก U เป็น Utility นะครับ ในการจัดการเรื่องของ Style นะครับ Style Sheet ซึ่งอาจจะเป็นการสอนการติดตั้งนะครับโดยติดตั้งบน Angular นะครับ จริงๆผมมีสอนติดตั้งบน React ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ สามารถไปดูคลิปของผมได้ ก่อนที่ผมจะเริ่มการเริ่มนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ ผมได้ทำการก็เรียกว่า new project รอไปแล้วนะครับ ผม new project นะครับ เป็น Angular นะครับ version นะครับ Angular เอ็น จี version สิบสี่ นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปนะฮะ เป็น สิบสี่ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผมได้ทำการ new ด้วยคำสั่งที่เป็นคำสั่งที่ชื่อว่า ng new นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ชื่อ Angular นะครับ แล้วก็ Tailwind นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ new เรียบร้อยแล้ว โดยตอนจังหวะ enter มันก็จะถามผมว่าต้องการ routing ไหม ผมก็ yes นะครับ ส่วนของเจ้าตัว style sheet ผมใช้เป็น S S C S S นะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยผม new มาเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ทำการเปิดเจ้าตัวโปรเจกต์ผมนะครับ ขึ้นมานะครับ ด้วยคำสั่ง code นะครับ แล้วก็ Angular นะครับ Angular นะครับ Tailwind นะครับ ก็เปิดขึ้นมารอไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมก็จะทำการลอง run โปรเจกต์ผมก่อนว่า run ได้ไหมด้วยคำสั่งชื่อ ng serve นะครับ ก็แน่นอนครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า Project Default ของ Angular มันนะครับ ซึ่งหน้าตา Project Default นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ run ให้ดู นี่คือผมมีการเขียนเตรียมโค้ดไว้แล้วนะครับ แต่พอมัน run เสร็จก็จะเห็นเป็น Angular ธรรมดานะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้จะสอนติดตั้งทำยังไงครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ผมจะอัปโหลดเจ้าตัว Source code ตัวนี้นะครับ ขึ้น GitHub เลยนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูลิงก์นะครับว่าอยู่ที่ไหนได้นะครับ ที่ใต้ description อยู่ใน description ของ YouTube อันนี้นะครับ หาไฟล์นะครับที่ชื่อว่า readme ผมจะทำ take note เอาไว้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องทำการไปที่เว็บไซต์นี้ครับ ที่เว็บไซต์เนี่ยก็จะทำการบอกวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Tailwind ซี เอส เอส นะครับ กับ Angular แบบ step by step เลยในการ new project ตามที่เขาบอกนะครับ ซึ่งเรา new เตรียมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังนั้นเราทำการติดตั้งนะครับเจ้าตัวแพ็กเกจนะครับ ตัว Tailwind ซี เอส เอส แล้วก็พวกนี้นะครับ ในฐานะของเป็น deb package นะครับ ก็ผมทำการ copy นะครับ แล้วก็มาวางที่ตัวเขาเรียกว่า root project ของเราแบบนี้นะครับ แล้วก็ enter ซึ่งในเบื้องต้นผม enter นะครับ ไปก่อนหน้านี้แหละนะครับ ก็มีปัญหาอะไร และนั้นเราจำเป็นทำการสร้างนะครับ ตัว Tailwind นะครับ config ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างเจ้าตัว Tailwind config ได้ในการใช้คำสั่งนะครับ npx นะครับ Tailwind ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็ init นะครับ ในการสร้างตัว Tailwind config ขึ้นมา ในเบื้องต้นนะครับ ผมใช้ Node ที่เป็นเวอร์ชัน แอล ที เอส นะครับ Node Gen ผมเนี่ยณตอนนี้ผมใช้เวอร์ชันน่าจะเป็น สิบหก นะครับ แอล ที เอส แต่ปัจจุบันรู้สึกว่า แอล ที เอส ตัวใหม่มาแล้วนะครับ เป็น สิบแปด แต่ก็น่าจะมีปัญหานะครับผมต้องการก๊อปคำสั่งตัวนี้เพื่อทำการ generate เดี๋ยวผมจะทำการสร้างไฟล์ไฟล์หนึ่งที่บริเวณเมนูนี้นะครับ อันนี้ผมจะซูมให้ดูชัดแล้วกันนะครับ นี่คือชื่อคำสั่งนะครับ Enter ครับ เดี๋ยวจะมีการสร้างไฟล์ชื่อว่านะครับตัว tailwind dot config dot js ครับ เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เอาล่ะ เราจำเป็นทำการแก้ไขนะครับ ตรงส่วน content นิดนึงนะครับ ในการเขาเรียกว่าก๊อปตรงส่วนที่เขาไฮไลท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการมาแทนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับทำตามสเต็ปต่อเลยครับ เราต้องไปที่เจ้าตัวนะครับ style sheet นะครับ อันนี้เขาจะเป็น style sheet ที่อาจจะ new project Angular ขึ้นมาแบบเป็นใช้ style sheet ที่เป็น ซี เอส เอส แต่ของผมจะเป็น style sheet เอส ซี เอส เอส นะครับ ซึ่งจะมีความสามารถมากกว่าในการอ้างพวกตัวแปรนะครับ อ้างฟังก์ชันได้ ก็ทำการมองหาไฟล์ชื่อว่านะครับ style dot S C S S ทำการวางโค้ดนะครับ ตรงส่วนนี้เข้าไปแบบนี้นะครับอ่าโอเคนะนะครับหลังนั้นนะครับก็ทำการ ng serve ได้เลยครับ ng serve เพื่อทำการ run project ครั้งหนึ่ง ในเบื้องต้นนะครับ เราจะต้องทำการไปยัง root component Angular นะครับ คือ app component html ผมจะทำการลบโค้ดทุกอย่างอย่างนี้ทิ้งนะครับ แล้วทำการไป copy example ของเขานะครับ ของเจ้าตัวโค้ดเขา วิธีการที่จะพิสูจว่าเราสามารถติดตั้งเจ้าตัวนะครับ Tailwind บน Angular ได้จริงหรือเปล่า ก็คือการก๊อปโค้ดเข้ามา โค้ดเขานะครับจะใช้เจ้าตัว Tailwind เขาเรียกว่า class ที่ใช้ในการระบุฟอนต์ในขนาด สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ เป็นตัวหนาแล้วก็มี underline ดังนั้นพูดง่ายผลลัพธ์ก็ต้องเป็นลักษณะ hello world ที่เป็นตัวหนาแล้วก็มี underline นะครับ มาดูกันเลยครับ มาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามี underline แน่นอนครับ เราจะต้องการสไตล์แบบอื่น เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาตรงนี้นะครับ หลังนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำการเขาเรียกว่ามาที่ช่อง Search ครับ สมมติผมต้องการสไตล์ชิ้นอื่น เช่นการทำ gradient นะครับ gradient นะครับ gradient enter อันนี้ก็จะมีตัวอย่างการทำ gradient หลายแบบนะครับ scroll มา อาจจะตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ทำการไฮไลท์ส่วนนี้ แล้วก็ทำการวางเข้าไปปุ๊บ save ครับ หลังนั้นก็มาดูกันครับว่าในกรณีนี้จะมาไหมนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มาละ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการติดตั้งเจ้าตัวเขาเรียกว่า Tailwind นะครับบน Angular ซึ่งสำหรับคนที่ใช้ควบคู่กับ Material อาจจะเจอปัญหาว่า Style Sheet มันจะไปทำให้ตัว Style Sheet ของ Material เนี่ยมันมีปัญหานะครับ ที่เป็น Material ยู ไอ นะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการแก้นะครับว่าถ้าเกิดคุณ ไปใช้ร่วมกับ Material แล้วเกิดสไตล์มันมันมันเพี้ยนนะครับ จะแก้ยังไงนะครับ แต่ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ยังไงนะครับผมจะขออนุญาตขึ้นรูปนะครับของผู้คนที่สนับสนุนช่องของผมนะครับขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ช่วยเลี้ยงค่ากาแฟนะครับผมนะครับ Membership ผมก็จะขึ้นรูปอย่างนี้ไปแล้วกันใน Channel นะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาจอยใน Channel ผมได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ